นี่นะคะ เป็นการเล่นบานาน่าโบ๊ทครั้งแรกของพี่แยม และทีนี้พี่แยมก็กลัวผมเปียก พี่ก็เลยขอใส่หมวกได้ไหม คือพี่ไม่สามารถพี่กลัวผมเปียกอะ
ชมพูชมพูมาแล้วมาแล้ว
เปียกอยู่แล้ว
หนูอยู่สุดท้ายหนูเป็นเด็ก
หนู
หนูอยู่ท้ายด้วยนะ
หันหน้าเข้าทะเล น้องเปีย
เชียร์มาเชียร์มา คนแรกอันนี้เลย
โอ้ยกลัวพี่กลัวเขามาคนแล้วน้องเปียให้น้องเปีย
เร็วเร็ว ไม่เอาพี่เอาคนเดินเขาไปเร็ว
พี่กลัว พี่กลัว
เวลาล้มพี่ไม่ปล่อยเลยนะอย่าจับไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเจ็บปล่อยมือเลยถ้าเกิดคิดว่าจะล้มก็ปล่อยเลย
เหรอ เวลาล้มต้องปล่อยเหรอ กลัว กลัว
ไปเลยไปเลย
ไม่กล้า
มาไปเลย
หนูช่วยจับหมวกให้พี่เลย เอาไปหนูจับหมวกแล้วหนูจะจับหมวกพี่ อ่ะ ทุกคน เย้ บานาน่าโบ๊ทนะครับทุกคน ทุกคนเย้ น้องเปีย อ่ะแล้วบอกไงบอก เสนอหน้าเสนอหน้า ว้าว ว้าว วันนี้นะครับสกาย19ของเรามา เย้ แล้วเราพูดคำว่าภารกิจนะ1 2 3ภารกิจบานาน่าโบ๊ท เย้เย้ เย้ เย้ บานาน่า มือเขาถึงกล้องมือเขาถึงลงมือพี่ แล้วหนูจะปล่อยให้หล่นเหรอหนูจะปล่อยให้หล่นปล่อยที่หล่นไปทางไหนซ้ายขวา เดี๋ยวหนูบอกพี่นะ
ไม่ถ้าเขาแบบเราอะ
เนี่ยเวียงแล้วเวียงแล้วเวียงแล้ว เนี่ยเวียงแล้วเวียงแล้ว
เขาว่าจะลงแถวๆนี้วะ
เสียวอะเสียวอะอุ้ย ว้าว น้ำเค็มมากว้าว เอ้ยโอ้น้ำเค็มมาก เย้ เย้ สกาย19จงเจริญเย้ เย้ มันไหมตกใจไหม เอาหน้ามาทางขวา เย้ อ่ะน้องแนนมามามาเย้ เย้ มาเขาต้องมาให้เราตกให้ได้ใช่ไหม เก่งเยี่ยวเหนียวมาแล้วแม่งเลย มันน่ะ อุ้ย โอ้ โอ้ยว้ายแล้วว้าย ยังอยู่ ยังอยู่ ว้าย ยังอยู่ เออ ว้าว เราจะทำให้เรา ว้าย ว้าย เออ ยังอยู่เว้ยยังอยู่ นี่บอกอีพวกนี้แข็งแรงจังวะเออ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  แข็งแรงกันจังเลย วู้ วู้ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่พวกเรายังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ ยังอยู่นะคะสกาย19ยังคงแข็งแกร่งครับระวังระวัง เรียบร้อย ไม่ อ้าว ยังอยู่เว้ยยังอยู่ อยู่ อะไรเย้อะไรนะ อีกรอบนึงเหรอ จริงเหรอพี่ทำก่อนดูจะตกกันเหรออ๋อ อุ้ยมันน่ะ